โอ้ my god อะไรที่จะทำให้คุณร้องแบบ โอ้ my god เลยนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ อะไรทำให้คุณร้อง โอ้ my god มาดูกันนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะว่าอะไรทำให้คุณร้อง โอ้ my god นะคะ มาดูกัน ขอพลังงานห้าใบนะคะ อะไรที่ทำให้คุณร้อง โอ้ my god แม่หมอดูก่อนนะคะ ห้าใบค่ะ สามถ้วย โอ้ my god มีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ มีใครที่แบบแพลนนัดกับเพื่อนไว้ไหมคะ หรือไปเจอพบปะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับกัลยาณมิตรดีๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ออกไปท่องเที่ยวนะคะ ร้องเลย โอ้ my god ฉันจะได้ไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะ มีไหม โอ้ my god ห้าไม้ งานฉันก็เยอะเหลือเกิน อุปสรรคเรื่องงานฉันก็เยอะ ปัญหาเรื่องงานฉันจะก็เยอะ ร้องอีกแล้ว โอ้ my god แต่ว่าปัญหาและอุปสรรคนี้เป็นทางออกแก้ไข ถ้าไม่มีปัญหาฉันก็เป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลย มันก็เป็นราบเรียบเกินไปใช่ไหม นั่นแหละ ทางออกของปัญหา แล้วเธอแก้ปัญหามันได้ ทำให้เธอกลายเป็นคนที่แบบ เห็นไหมคะ เฉลิมฉลองเกี่ยวกับงานเลย สี่ไม้เท้ามั่นคงนะคะ เป็นงานที่มั่นคงเลย และเป็นงานที่ทำให้คุณแบบสนุกกับมันนะคะ โอ้ my god มีเรื่องอะไรให้คิดปวดหัวเสียตังค์หรือเป็นเรื่องอะไรที่แบบคิดไม่ตก คิดวนไปเวียนมาฟังซ้ายฟังขวาวนอยู่กับความคิดตัวเอง โอ้ my god ออกมาเลยนะคะ ว้าว โอ้ my god The world เลยนะคะ คุณผ่านการใช้ชีวิตเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ นับจากนี้ไปคุณจะออกไปใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองได้เลยนะ The World เป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่สดใสนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบปะหรือเดินทางต่างประเทศได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ ออกเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศหรือติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ The World ว้า เห็นไหม โอ้ my god The Tower มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อ้าว ไพ่ข้างหลังยังไม่บอกนะคะว่าเรื่องอะไร เตรียมตัวลุ้นได้เลยนะคะ โอ้ my god ได้เลยนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ รับพลังงานดีๆบวกๆได้เลยค่ะ